เรากำลังจะไปดูช้างครับเขาพาไปดูช้างครับ
อ๋อช้างอยู่ใกล้ๆเลยครับ
ช้าง ช้างอยู่ใกล้ๆครับ
ครับ
ไม่
ฮัลโหล
เคยเห็นพี่เคยเห็นจับช้างมือเปล่าเลย
ยังไงอะ
ไปยกขวดสดเลย
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่เบอร์ ชื่ออะไรนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูช้างครับ
โอ๊ย ดูที่ร้านก็ได้
ทางอย่างชันนะ
นู่นไงเห็นช้างแล้ว
โอ๊ยมันดึงหัวหนูไป
อะไรดึง
ไอ้เขียนี่ ชื่ออะไร เละปะหัวหนูอะ
ฮะ
โหถ้าล้มวันนี้ทับคนหมด ทับหมดเลย
มันไม่ตกมาหรอครับ
ล่อไม่เป็น
มันอยู่ได้ครับ
โคตรเก่งอะ
มันจะทำเป็นรอยเหมือนเราขุดบนดอยเงี้ยขุดเป็นร่อง
ที่แรกหนูคิดว่าช้างก็อยู่แค่พื้นที่เรียบๆหรือแบบไม่ได้สูงขนาดเนี้ย
ไม่น่าขึ้นได้นะ
มันอยู่ได้หมดครับดูไหมมันน่าจะห่างลงครับ มันชื่อ ผู้ทองครับ
ภูทอง
ตัวผู้เหรอคะ
ครับตัวผู้
ผู้ทอง
ผู้ทอง
น่าจะอายุเยอะแล้ว
น่าจะ30นิดๆครับ
โอ้
อายุน้อยก็พี่อีกอะ
กับ30นิดๆ
น้อยก็ช้างอีกโอ้โห
ยังเด็กอยู่
รู้สึกช้างยังเด็กอยู่
เนี่ย อายุขัยของ
ไม่มีใครขี่ได้ครับมีคนเดียวครับ
หนูเห็นห้าขาเฉย
ช้างห้าขา
<laughs> ช้างห้าขา
ตัวยังใหญ่อะงายังใหญ่
คนถ้ามันฟังภาษารู้เรื่องมันคงเอา งวงตวัดฆ่าเราตายดูทรง
ยังแบบงายังสวยอะตัวหนึ่งน่าจะหลายบาทมีมาไหม
พี่ก็มีนะ
อะไร
เนี่ย
ไหน
ช่างก็มี
มีอะไร
สองอันเหมือนกันเลยงาแต่แค่แต่ไม่ขึ้นตรงนี้
นะ
<laughs> ใช่ไหม เฮ้ย ตกใจ
ไม่เจอ
มากินทั้งต้นเลยเหรอคะ
ครับ อันนี้มัน นิดเดียว
ถึงแล้วเนาะ
การชัดๆหรือยัง
ก็ไปดู
เดี๋ยวตามเขาจะลงมาหรือเปล่า
ก็เดินไปดูเลย
ช่างต้องบอกนะ
ขึ้นไปขี่คนหนึ่งได้ครับ
โอ้ไม่เอาหรอกครับ
ใครกล้าครับ
ไม่กล้าครับ
ไม่เป็นไรขึ้นเลยครับ
ไม่เอาครับ
เพลงเนี่ยแต่ใจไม่ค่อยดีแต่อะไรอยู่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเพราะเจ้าของอยู่
อย่าขี่อยู่
ขาที่สี่ ขาที่สี่ ขาที่ห้า
จะขึ้นไปยังไง
น่ากลัวไอ้ไม้แม่งกล้าขึ้นได้ไงวะ ให้วางนี่ให้วาง เออนั่นแหละ
เป่าล้มใส่หน้าหนูเลย
โอ้ย
เดี๋ยวจะให้ขี่ลงมานี่ครับ
อร่อย เอาอีกไหมสบายให้อีกไหม
มีอันนึง
อ่ะ ให้พี่อีกให้พี่อีก
พี่ขึ้นให้
ให้เลยครับ ฮะ
พี่ขึ้นไปให้
ไม่ให้มาให้พี่ไง พี่ช้าง
อ๋อให้พี่
เหนื่อย
อ่ะสั่งรู้เรื่องเลยอ่ะ
ทางนี้เลยครับ
เอา
อย่าตวัดหนูนะ
นี่อยากขึ้นนะ
เอา
ไม่ตัวนิดเดียว
เออ
เหยียบมาข้างหน้าเลย เอ๊ะ เอ๊ะ
รู้เรื่องนะ
การโจ้เรียก แค่มันเอาขาลงอยู่นี่แหละ
เสียว
แค่มันลงค่อยๆลงครับ
ตัวสูง
เอ๊ะ
เดี๋ยวนี้ไปให้แล้วลงไงอะ
พัดดูหน่อย
ลงมาเหรอ จะลงมาเหรอ
เอ๊ะ
ลงแล้วเหรอ
ใช่ไหม
เอ๊ะ
เขาปอกอะครับ เอางาปอก แล้วก็กิน
อันที่ไม่ดีจะเอาออกครับ
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โคตรสูงเสียว แล้วทางนี้เดียว
โอ้ จะเดินไปไหนครับจะเดินลงเหรอครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
ลงบัวก็ได้นะพี่ ว้าว โคตรเท่เลยไม้
เอ๊ะ
เสียวล่วง
ใส่เฮ้ ใส่เฮ้ โถเฮ้
อ่า
เอ๊ะ
ของฝากระหว่างทาง
มีคนโทรมาอีก
เอ๊ะ
เขาจะรำคาญเสียงโทรศัพท์ไหม
เอ๊ะ
จับต้นลงไหน
ฮะ ไหน
จับรถได้
รถเฮ้
อ่า
ฮะ นี่
เอ๊ะ ลง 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 ลง
นั่งละนั่งละ
อ๋อ
เคี้ยวไปด้วยลงไปด้วย
ลงทางนี้ ทางคอ
ทางนี้ใช่
จับหูเลยครับ
จับหูเหยียบนี่เลยครับ ลง ไหว
แอบหยิบข้างทาง เหมือนพวกมุมมิบอะเคยเห็นไหมแล้วลงทางไหนล่ะ
รอนี่อยู่
ลงทางไหนคะ
ตรงอันนี้จะลงไปที่ถนนใหญ่ครับเดี๋ยวไปกับผม ฮะเมื่อกี้เราชก มันจะฉี่ครับ
อ๋อปวดฉี่
ใช่ถ้าเป็นนี้มันจะฉี่
แบบไหนคะแบบว่าเดินไปเดินมาเลย
ใช่มันปวดฉี่
น้องมันน่าจะตกใจเสียงรถว่ะ
ปวดฉี่
ใครปะฉี่
น้อง
รู้ได้ไง
เขาบอก
จะฉี่ตรงไหนรีบฉี่ก่อนเลยจ้า
ปวดฉี่
ทางนั้น
นั่นแหละ ฮะเออ
จับผมอ่ะ
จริง
เรียกเลยนะคะ
เรียก
ยก ยก
ไหวเหรอ
ยก
ไม่ไหวไม่ไหว
ยก ยก
แข็งแรง
เฮ้ย
ให้แอบขี้ด้วยแอบขี้ด้วย แรงหนักจัดขี้ออกเลยช่างเมื่อกี้นะ
เร็ว
กินอะไรมาตลอดทาง
อ้าวแล้วผมเลยพี่
เร็ว
เอาผมลงไปแล้ว
ขี้
เร็ว เร็ว
ลงคนเดียวเลยไม่รอกูเลย โอ้ย
เอา
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถามความรู้สึกค่ะ
โอ้โห อย่างก็นั่งโชกแบบรถโชกตายอ่ะ ขอบคุณมากครับแต่สนุกมากเลยนะ ที่นี่ครับเดี๋ยวถ้าบูรณะเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเที่ยวครับ ขี่ช้าง จะมาขี่ช้างมาเที่ยวกันครับน่าสนุกมากเลยอันนี้คือแค่ขี่ออกมาจากบนเขาก็หวาดเสียวแล้วเขามีบริการขี่เที่ยวเลยนะ ขี่วนที่เมืองครับจะต้องทำตรงนี้ดีก่อนตรงนี้มันเป็น ที่อยู่ของช้างแหละแต่ตอนนี้น้ำท่วมครับก็เลยยังไม่ได้เปิดครับเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมจะเอาไมโครมาเคลียร์ที่นี่ครับ เพราะว่าขี่ช้างเขาแล้ว